เอาเลยครับยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ BlueBlood นะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนวมินิเกมหรือว่า network นั่นเองครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยครับเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Survivor แล้วก็ไปที่ Arma 3ก่อนเลยนะโอเค เข้าไปเลยฮะเซิร์ฟหลักเย่ มาแล้วจ้าก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสร้างบ้านนะผมก็คนเล่นประมาณนี้ผมนะเดี๋ยวเราขอรีวิวก่อนนะโอเคผมนะ อันนี้คือประตูกิจกรรมอีเวนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้จะเป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์คุณผู้ชมก็สามารถมาอ่านได้ผมนะฮะ โอเค นี่มีหัวข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะก็เสียงแหบๆหน่อยผมตอนนี้เป็นเวลา 3:58 โอ้ย58 นาทีครับผมนะก็ โอ้ยตายจริง โอ้โอเคนะก็เมื่อกี้ถามว่าโอ้ยอะไรก็คือขาผมเป็นแผลอยู่นะคุณผู้ชมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างจะแหบด้วยผมนะพูดแล้วแม่งโคตรลำบากจริงๆตอนนี้ อันนี้แล้วเนี่ย เป็นชุดทัวร์ เป็น new item นะคุณผู้ชมโอเคฮะ แล้วจะกระตุกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮะ โอ้ย fuck you very much ห้ามดาบของ plugin ห้าม craft ของเหรอ ช่างมันเถอะโอเคอันไหนอ่านไม่ออกผมก็จะไม่อ่านนะขี้เกียจแบงค์วงแคสหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นการเช็คเงินนะฮะคุณผู้ชม ตลาด นี่เป็นตลาดออนไลน์คุณผู้ชมสามารถมาเลือกซื้อของได้ตรงนี้เลยนะฮะประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้แล้วเนี่ยวาร์ปมินิเกมวีคลิก มินิเกมเหรอ มี GNG รันด้วยผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่รีวิวผมเพราะว่า คนไม่มีนะฮะโอเคกลับ spawn ก่อนนะผมนะฮะ กลับมา โอเคผมนะตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย Facebook เหรอ เป็น Facebook แล้วก็กลุ่ม Garena ผมแล้วก็กลุ่ม Facebook นะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้ ลอตเตอรี่ เนี่ย ใบละ100 บาทเอ้ยใบละ 1,000 บาทซึ่งผมไม่มีเงินสักบาทเลยในตอนนี้ฮะ ยศไฟล์คำสั่งครับไฟล์เนี่ยผมก็คือโง่นั่นเองผมทุยไม่ใช่ มียศ VIP แล้วก็ยศ SVP ผมนะตามนี้เลยนะฮะเนี่ย สามารถทำได้ตามนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นร้านเลยเนี่ยวาร์ปไปโลกต่างๆครับผมก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มีไปโลก home 1ครับผม home 2ฮะแล้วก็โลกหาของ home zone นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวาร์ปฉายาวาร์ปนรกครับผมแล้วก็วาร์ปอาชีพฮะ นี่ ฉายานะครับผมแล้วก็ PVP MMO แล้วก็ Monster โอเคฮะ ตอนนี้แม่งทั้งร้อนทั้งหายหิวเลยก็ไม่รู้ว่าผมคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่ในห้องแอร์เว้ยอีกทีแต่โคตรร้อนฮะ อันนี้ เป็นเชือกจับสัตว์โอเคผมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโซน quest นะอันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่าจะเป็นโซน quest นะฮะแล้วมึงจะแหลกอะไรนักหนาวะ เฮ้ยเป็นเรื่อง leather หนังสัตว์นะผมนี่ฮะตามนี้ คุณผู้ชมก็สามารถมาทำ quest ต่างๆกันได้ผมนะถ้าเกิดคุณอยากทำเนาะก็หลายๆคนเนี่ยที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะฮะก็อยากจะเทพอยากอะไรแบบนี้ก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้เลยนะฮะ มีที่นั่งด้วยมีเปลด้วยผมซึ่งผมไม่นอนฮะขี้เกียจนอน อันนี้ร้านอะไรวะเนี่ยคาสิโนเหรอ กี่บาทวะเนี่ย เราไม่มีกุญแจคาสิโนฮะก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคฮะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย คืออะไรวะ price 5,000 เป็นตู้กดเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันเล่นให้เราวะ มาเล่นให้เราเหรอคุณผู้ชมหรือว่าใครวะ มันนี่นิดนึง ได้รับเงินรางวัล60,000 บาทโอ้โห60,000เลยเหรอ เชี่ยโคตรรวยเนี่ยผมคุณผู้ชมฮะ อันนี้50,000โอ้เดี๋ยวแพงไปไหนเนี่ย ได้รับกุญแจกล่องสุ่มสอยดาวแล้วนะฮะ ซึ่งมันไปรับตรงไหนวะนะ ช่างมันเถอะครับโอเคเดี๋ยวเราก็อันนี้คือขายเหรอ โถ่เอ้ยนึกว่าแจกฟรีเฮ้ย เราได้เงินมา10,000 บาทเดี๋ยวนะลองเล่นดูฮะเอามา 1,000 ครับ ซื้อมาแล้วเรียบร้อยลองเปิดดู มาลองดูครับผมว่า ผมจะได้ตั๋วเงินหรือว่าได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมโอเคฮะ ตั๋วเงินซื้อของขอเหอะ โอ้ได้ใบเดียวอีบ้า ก็ลองเล่นนี้ดูว่าผมในราคา 5,000 บาทลองดูครับ จะได้อะไรเรามาลุ้นกันเลยพวกนะหวังว่าเราคงจะได้ของดีๆกับเขาบ้างนะคุณผู้ชม ตือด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 ือตือดือดืออะไรวะเนี่ย ทำไมเรางอกง่อยขนาดนี้ลอง500ดิ เราจะโชคดีกับเขาหรือเปล่านะคุณผู้ชม จะกดแม่ให้หมด จะกดแม่ให้หมดเลยเหลือ 3,500 แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็เสียงผมใจแหบๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมได้ถ่ายงานตอนกลางคืนแล้วก็กินของทอดค่อนข้างจะบ่อยด้วยนะคุณผู้ชมถามว่าของทอดทำไมผมกินของทอดแล้วเป็นไรผมเนี่ยเพราะว่า ของทอดเนี่ยมันจะมีน้ำมันค่อนข้างเยอะผมแล้วก็จะทำให้เสียงผมแหบว่าผมเวลาพูดเนี่ยก็จะเจ็บคอนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม โคตรลำบากไม่น่ากินแล้วมึงจะกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้จบกัน สปอนแม่งเลยฮะ กระตุกของพระแสงเลเซอร์อะไรกลับมาแล้วผมตอนนี้ก็หายกระตุกแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคฮะ มันค้างอย่างเลยเว้ยของฟรีของประจำวันแล้วก็เพศ enchant นะผมเนี่ย ของฟรีเหรอ ผมไม่เห็นได้เลย มีได้อะไรบ้างเนี่ยเดมงเดมงเดมอนเดมงเดมงเดมอนคืออะไรวะแลกของออนไลน์ผมนี่ฮะ ขนนกม้านั่งฝอยหรือว่าไม่ผวนดีกว่าเนาะก็ ไปผวนกันเอาเองครับผมนะรับกุญแจของฟรีครับผมรับมาให้หมดฮะ มีอะไรให้รับก็รับไปเถอะเนาะ การ์ดออนไลน์แล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆครับผมนะฮะ เพศชายเดี๋ยว เป็นชายทั้งรุ่นนะครับบอกเลยว่าเป็นชายแน่นอนนะฮะโอเคมี enchant ด้วยนะครับ แจก EXP เหรอใช่แล้วล่ะคุณผู้ชม เป็นการแจกขวด EXP นั่นเองครับผมแล้วก็จะมีพวกของต่างๆเฮ้ยกู ทั้งง่วงทั้งเป็นหาเหวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยเหนื่อยใจจริงนะครับโอเคลงมาครับ เรามาเปิดกล่องสุ่มนี้เลยครับผมว่าเราจะได้เพชรหรือว่าอะไรนะฮะคุณผู้ชม ลองดูครับ เฟิบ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 แต่ว่าโอกาสได้เพชรนี่แม่งโคตรของโคตรยากครับคุณผู้ชม อดนะจ๊ะอีอีอดนะจ๊ะอีอีแน่ๆเจริญพร เจริญพรญาติโยมของผมเนี่ยคุณผู้ชม โคตรสวยเลยฮะ แม่งชีวิตคนเราแม่งไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆชั้นหนึ่งเป็น shop ชั้นสองเป็น donate โอเคผมเนี่ยชั้นหนึ่งเป็น shop ครับผมก็ เป็นร้านขายเหรอ อ๋อนี่เป็นร้านรับซื้อใช่ปะ อันนี้น่าจะใช่ผมจะเป็นร้านรับซื้อนะคุณผู้ชม ด้านบนนี้ก็จะเป็นร้านขายของเทพทูใช่ไหม ถือกุญแจคลิกขวาเพื่อเปิดกล่องครับผมเนี่ยคลิกซ้ายเพื่อดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง มีอะไรแจก แจกบ้าอะไรเขาเรียกว่ามีอะไรสุ่มนะฮะคุณผู้ชม Buster Sword อะ Buster Sword โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบนกันนะฮะคุณผู้ชม แล้วด้านบนมันขึ้นยังไงวะเนี่ย หรือว่าจะขึ้นต้องขึ้นจากด้านนอก อาจจะกระตุกบ้างขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะ donate แรกของ2 เดือนนะผมตามนี้ฮะ เนี่ย ก็จะมีพวกของทุนต่างๆให้คุณผู้ชมเลือกใช้เลือกเล่นกันนะคุณผู้ชมก็สามารถมาลองสุ่มมาลองซื้อของกันได้ผมโอเคตามนี้เนาะโอเคฮะ อันนี้จะเป็นมอไซค์แต่ว่าเราขี่ไม่ได้เพราะว่า มันไม่ใช่ของเรานะคุณผู้ชม วันนี้ครับ กินน้ำมันทองแม่งเลยฮะ บ้านเรารวยจัดโอเค คนขายศิลปะ ขายอะไรวะขายศิลปะ คุณขายอะไรฮะคุณขายศิลปะเนี่ยคุณขายอะไร shop อ๋อเป็นพวกสีเป็นพวกอ๋อเป็นผสมสีคนขายเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างครับนี่ก็มาอ่านดูได้ผมว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ และนี่คือคนขายรถครับผมนี่ฮะ เขาคือคนขายรถนี่เองเยี่ยม เปิดมาครับ ใบขับขี่สีแดงสีส้ม มันต้องมีใบขับขี่สีแดงสีแดงด้วยเหรอวะซื้อรถจักรยานยนต์ซื้อรถจักรยานยนต์ต้องใช้ใบสีแดงอ๋อ คือซื้อเป็นตามสีอย่างนี้ครับผมนะฮะประมาณนี้เนาะ ใช้ใบขับขี่รถจักรยานยนต์นะผมนะฮะตามนี้ก็มาอ่านมาซื้อกันได้นะคุณผู้ชมครับโอเคเราผ่านมาฮะ นี่ก็เป็นแคมป์อะไรไม่รู้น่าจะเป็นแบบว่าที่ขอพรหรือเปล่าน่าจะใช่ ถือกุญแจกดเพื่อรับกุญแจสอยดาวฮะ เปิดเลยครับ อุ้ย แอปเปิลทอง enchant บล็อกเพชรบล็อก emerald นะครับผมตามนี้ฮะเปิดแล้วผมจะได้รีรอฮะฟึบ ได้คุกกี้พายมึงต้อบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมก็หยาบคายก็ขออภัยด้วยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้แจ้งก่อนนะไม่เป็นไรเนาะนะ ถือว่า เป็นการแบบว่านี่ กล่องอะไรดีวะเนี่ยผมเลขที่24จัดเลยครับ ได้อะไรวะ ใบทำนายดวงใบที่7ใบที่7เอาไปทำอะไรได้ โอเคดูก็ได้ผมในการงานทำงานอย่างละเอียดรอบคอบและไว้ใจเพื่อนร่วมงานได้เฮ้ยเพื่อนร่วมงานไม่ได้เพราะไม่มีคนจริงใจผมนะควรมีที่ปรึกษาที่ดีจะได้วางแผนงานได้อย่างถูกต้องครับผมการเงินนะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องใช้ความละเอียดละออในการจ่ายเงินอย่าประมาทในการใช้เงินเอ้ยอันนี้จริงนะผมว่าจริงครับผมแล้วก็ความรักครับผมสุขสมหวังลงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนอายุน้อยกว่าในช่วงนี้ทุย มีแฟนเป็นรุ่นพี่เว้ย <laughs> เกือบจะดีแล้วผมนะแต่ว่าดูรวมๆมันก็ดีแล้วนะคุณผู้ชมประมาณนี้ฮะนี่ใช้ได้ต้นนี้นี่แหม ถ้ามีสัก100 ใบนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมนะคุณผู้ชม ผมสายแอดมินนี่ขี้เกียจเขียนนะฮะก็แนะนำให้แอดมินเขียนเพิ่มด้วยนะเพราะว่าผมอยากดูบ้างครับผมนะฮะดูอีกหลายๆรอบเนาะโอเคผม ก็ประมาณนี้สำหรับดวงคนนะฮะแล้วก็เอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยวาดรูปเหรอ เฮ้ยมันมีวาดรูปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรเท่อะ งออย่างเท่ไอ้มีใบแล้วด้วยครับผมคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราลองจะวาดดูนะครับ art map มาลองวาดดูนะฮะ เอาเดี๋ยวนะเก็บวางไว้นี่ เอาอันนี้วางปุ๊บ มาวาดไงวะเนี่ย ไม่มีสีโอเคเอาสีมาครับ เฮ้ยเจ๋งว่าเจ๋งว่า เจ๋งว่าเฮ้ย เจ๋งครับเจ๋งครับ คุณผู้ชมรู้ไหมผมจะเขียนว่าอะไรครับ ตึ๊ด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  นี่ครับ ชึบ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  แต่หลายคนที่รู้จักผมคงรู้ดีว่าผมจะเขียนว่าอะไรนะฮะคุณผู้ชม เป็นการลากภาพที่สวยงามมากๆครับออกครับนี่ ผลงานคอวยอย <laughs> โอ้ my goodness โอเคผมเนี่ยก็ทิ้งเข้าไปนะก็สามารถวาดลงวาดรูปได้ตามนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปดูวาร์ปกันนะผมเนี่ยแอดมินคงงงมึงวาดอะไรของมึงวะเนี่ย ตู้ ATM ครับผมนะฮะ สามารถ นำของเนี่ยมาแลกคืนได้เช่นเดี๋ยวผมจะแลกตั๋วเงินซื้อของ500 บาท เดี๋ยวได้แค่นี้เหรอ อีบ้า เดี๋ยวมาแค่500โถเอ้ยเหนื่อยใจจริงโอเคเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมขอไปดูห้องวาร์ปก่อนผมเดี๋ยว ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่วาร์ปต่างๆครับผมนะฮะโอเค let's do it man ก็มีไปที่ อาชีพไปดูอาชีพก่อนนะผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อาชีพ เปลี่ยนสายอาชีพต้องทำ quest ก่อนถึงจะเปลี่ยนได้สำหรับยศ member สามารถเปลี่ยนอาชีพอัตโนมัติเปลี่ยนอัตโนมัติยศไฟล์ SVP ต้องให้แอดเปลี่ยนให้เท่านั้นนะผมนะฮะก็ ไม่รู้ว่าต้องทำ quest ก่อนหรือเปล่านะครับอ๋อคือเราต้องทำ quest ก่อนนะคุณผู้ชม นี่ตามนี้สำหรับคนที่ จะทำอาชีพ ปรุงยาหรือว่าขุดแร่อะไรเงี้ยต้องไปทำ เช่นผมจะเป็นนักล่า monster ฮะ เราต้องมีใบเปลี่ยนอาชีพด้วยครับผมนะครับก็เดี๋ยว ขอกลับก่อนแล้วกันเนาะเราไม่มีใบเปลี่ยนอาชีพครับผมนะฮะคุณผู้ชม โอ้ย ต้องทำ quest ยังไงก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาวิธีแล้วกัน <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากจะรู้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับคุณผู้ชมฮะตามนี้เลยแจกของแล้วจะเข้ามาห้องนี้ทำบ้าอะไรวะเนี่ย เราจะไปดูห้องวาร์ปพวกอย่ามึนอย่ามึนนะจ๊ะ baby อันนี้ Market Ad อ๋อนี่คือวิธีการขายของฮะตามนี้ สวนสาธารณะสามารถเล่น XO กันได้เล่นได้เหรอวะเล่นยังไงวะเนี่ย กล่องครับ1กล่องต่อ1คู่คลิกที่ ช่องจะเป็นการวาง XO คืออะไรวะ อ๋อนี่ เยี่ยม <coughs> เดี๋ยวนะ อย่างนี้ รู้เรื่องอ้าวชิบหายแล้วไง ยังไงดีวะเอ้ยชนะ แล้วจาวิน We are the champion my friend ได้ไปเปลี่ยนอาชีพมาแล้วผมเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อกี้ชนะได้อะไรมานะฮะคุณผู้ชม หรือได้นี่มาโกนักเก็ตวะมาอีกรอบเปล่าอีกรอบเปล่าอีกรอบเปล่า you wanna fight you wanna fight หมาผมเริ่มฮะนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ก็ มาเลยแมน มาเลยแมน มาไรแมนมาไรแมน เป็นไง รู้เรื่อง บอกตรงๆว่าจบเกมฮะ ไม่มีใครชนะเบยโอเคไม่เป็นไรอย่าเสียเวลาเลยนะผมขอไปเลือกอาชีพแป๊บนึงนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราทำ quest ไปแล้วผมนะ quest บ้า quest บอลอะไรก็ไม่รู้ มาอาชีพแล้วผมนะฮะแล้วก็ เป็นนักล่า monster อ่ะ ไปเปลี่ยนอาชีพแล้วเนี่ย ทำไมเปลี่ยนไม่เห็นได้เลย What the fuck dudes เปลี่ยนไม่เห็นได้เลยครับผมต้องทำอะไรก่อนฮะ ต้องทำอะไร กดนี่ครับกดนี่เหรอ กดนี่ก็ได้ warp เปลี่ยนอาชีพโอเค member โอเคผมก็เป็นนี่ครับนักล่ามอนโอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมเป็นนักล่ามอนแล้วหรือยังฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ เอาละฮะแอดมินบอกว่าอาชีพเนี่ยมันมีดียังไงผมไม่ใช่ว่าคุณจะไปฆ่ามอนเตอร์ไอ้ monster แล้วคุณจะได้เงินนะครับผมหรือว่าเป็นการเก็บเลเวลยศอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่ผมนะก็คือ แต่ละอาชีพเนี่ยครับผมคุณผู้ชมก็สามารถ เอาปีกนางฟ้าตู้หายไปแล้วนะครับผมก็ เฮ้ยเดี๋ยวบินได้เลยเหรอ เช็ดเคปีกนางฟ้าสามารถบินได้ผมนะสุดยอดแล้วผมอันนี้อะไรวะเนี่ย1 ปีที่แล้วดูความทรงจำของคุณที่นี่ฮะ MC Blue Blood โอ้นี่คือสมัยก่อนครบรอบ1 ปีนะฮะโอเคก็ เราพูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ยลืมไปแล้วชิบหาย <laughs> โอเคเราเล่นนะผมเราพูดถึงเรื่องอาชีพนะฮะก็คืออาชีพเนี่ยที่ มันมีประโยชน์ก็คือตรงนี้ครับผมนะเวลาคุณฆ่า monster เนี่ยแล้วคุณได้เนื้อซอมบี้มาใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็สามารถนำไปขายได้ราคาดีกว่าปกตินะฮะคุณผู้ชมนี่คือข้อดีของการเป็นอาชีพนั้นๆนะฮะโอเคครับ home นี่คงไม่ต้องพาไปนะเราหาของคงไม่ต้องพาไป home zone ไม่ต้องไปฮะขี้เกียจ warp ฉายา warp PVP ผมลองไปดู MMO ฮะมีอะไรให้ทำครับ เพิ่งเห็น MMO เหรอเดี๋ยวนะอันนี้ไว้ก่อนแป๊บนึง spawn ก่อนแป๊บนึงครับ spawn ฮะแล้วก็มาตรงนี้ครับผมโอเคคุณผู้ชม มานี่ครับมานี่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  โอเคเราจะไปที่เมือง monster ฮะ PVP นี่ผมไม่ไปนะเพราะว่าผมไม่มีของไปสู้กับเขานะคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับโอ้โหร้อนแรง นี่แป๊บนึง ร้อนแรงจัดร้อนแรงจัดประหยัดจริงมาฮะ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ย มาดิอปาจะเฮ้ย มาดิครับมาดิครับได้หมดถ้าสดชื่นนะผมเนี่ย ระวังลื่นถ้าสดจัดตีใครยังไม่โดนเลยมาดิ มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิระเบิดดิครับระเบิดดิครับรออะไรครับ ตูมเรียบร้อยฮะ ตายแบบดิจิตอล ตายแบบดิจิตอลเยี่ยม เยี่ยมกู smooth dog smooth dog เลยฮะ smooth dog เลย smooth dog เลยโอเค โอเคมาดีครับมาดีครับไฟได้หมดนะได้หมดแล้วสดชื่นนะผมลองว่าลื่นได้สดจัดนะครับ เอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิ งงเดงงเด ตูมโอ้โหตายกันยกใหญ่โอเคเดี๋ยวขอกลับก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว spawn man โอเคเรียบร้อย กินนี่ครับผมกินโชว์เลยฮะ เยี่ยมไปดู warp ต่อเลยว่ามี warp อะไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะ สำหรับที่บางที่ที่ผมยังไม่ได้ไปเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถไปกันได้นะโอเคเราไป MMO เลยครับ นี่ฮะ MMO ของเรา วิ่งมาเนี่ยเลือกเผ่าก่อนนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเลือกได้หรือเปล่านะ ปิดอยู่ป่าวะ เลือกเผ่าโอเคมีเอลฟ์นะครับผมแล้วก็มีมนุษย์นะครับผมซึ่งผมจะเป็นอะไรอยู่เนี่ยปีศาจแล้วกัน ใน part นี้ผมเป็นปีศาจนะฮะแต่ว่า part หน้าเนี่ยไม่รู้ว่า จะเป็นอะไรยังไงนะฮะอันนี้คืออะไรวะ ขอดูแป๊บนึงครับ เผ่า orc เราไม่ใช่ orc เราคือปีศาจโอเคผมขอหาปีศาจก่อนนะฮะเผ่ามนุษย์ เผ่าอันนี้เผ่าอะไรวะเนี่ย archer แน่ๆเลย เผ่าเอลฟ์ไอ้หาเอ้ยดาวผิดเอ้ยดาวผิดนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยว แล้วปีศาจอยู่ไหนวะนี่ปะนี่ปีศาจนะผมนี่ฮะสุดยอด ปีศาจไม่รู้ว่ามีอะไรดีนะอันนี้ เราเลือกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ เคียวอัศวินนะผมนะฮะ แมกมาคิวเฮดเอ้ยได้หัวแมกมาด้วย ง่าเขาเท่โอเค เลเวล5เลเวล4เลเวล3เลเวล2เลเวล1ครับ นี่ที่เราอาวุธโบราณเรืออับปางครับผมก็สามารถนำมาแลกเคียวหวยได้ผมนะฮะนี่ตามนี้ผมนะฮะ มันก็จะเป็นอาวุธของสายนั้นๆนะผมเช่นผมเป็นสายปีศาจเนี่ยก็จะใช้อาวุธเป็นอันนี้ผมนะประมาณนี้เนาะโอเคผมนะแต่ละอาชีพเนี่ยผมก็จะมี อาวุธที่แตกต่างกันไปนะฮะคุณผู้ชม และของเขา dungeon ผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมคงไม่รู้เรื่องอะไรมากมายนะคุณผู้ชมครับ dungeon เลเวล6เลเวล5เลเวล4เลเวล3เลเวล2ฮะ แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเลเวล4 warp ดันโครงกระดูก อันนี้ warp ดันทีเหรอ ทีคืออะไรวะ เรามาดูครับ ดันทีฮะ ดันยาก มีดันง่ายๆไหมฮะคุณผู้ชม ดันง่ายๆแล้วมีไหมลองดูดันนี้ก็ได้ผมโอเคฮะเข้าไปเลยครับ สวัสดีพวกแต่ว่าเราไม่มี เดี๋ยว นั่นคือคนเหรอเอ้ยนั่นคือ monster เหรอ ผมก็นึกว่าคนวิ่งมาหาผมอะไรงี้โถเอ้ยเกือบจะดีแล้วโอเมกุเน็ตโอเคผมเนี่ย ไอเมือง MMO เนี่ยก็จะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผู้ชมก็ สามารถมานี่ได้ผมนะหาของจากโลกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไปทำนู่นทำนี่ได้นะฮะคุณผู้ชมโอเคซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไม่ตรงไหนครับผมนะฮะ ทำไมใบรับอาวุธอะไม่แน่อาจจะต้องทำ quest ก่อนก็ได้นะครับผมก็ยังไม่รู้อะไรมากเดี๋ยวไว้ part หน้าเราคงมาเจาะลึกรายละเอียดยิ่งกว่านี้ผมเพราะว่า part นี้เนี่ยเรามาแค่แนะนำเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเวอร์อาม่ากันดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับ อาม่าจะอาม่า อาม่าดีกว่าเนาะ อาม่าดีกว่าเนาะ โอเค เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชม นะกลับมา spawn แล้วผมนะหรือไม่แน่แล้วก็จะกลับล็อบบี้นะผมซึ่งไม่รู้ว่า ตรง warp เนี่ยมีหรือเปล่านะคุณผู้ชม อาจจะฮึบฮึบฮึบมานี่ มีอาม่าปะมีอาม่าด้วยโอเค เข้าไปครับ เข้าไม่เห็นได้เลย เอาเพิ่งให้ชุดเรามา ไอมาต่อแล้วจะจบคลิปแล้วผมไปอาม่าแล้วครับบ๊ายบายฮะ ซึ่งไม่รู้ต้องโหลด resource pack อะไรหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เอานะคุณผู้ชมครับผมเราต้องโหลด resource pack ก่อนครับผมตรงนี้ผมเดี๋ยวผมขอทำการดาวน์โหลด resource pack แล้วก็ติดตั้งแป๊บนึงนะฮะเอาละเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันนะในวันนี้โอเคผมซึ่งเดี๋ยว นี่ resource pack โหลดแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันนะผมซึ่งด้านขวามือผมเนี่ยก็จะเป็น รายละเอียดแผนที่ต่างๆผมว่าแต่ละที่เนี่ยอยู่ไหนครับผมเช่น เหมืองถ่านเนี่ยอยู่ที่ x -548 นะผมแล้วก็ z 60นะครับผมประมาณนี้ วิธีเล่นหาเงินในการเก็บแอปเปิลไปขุดแร่หรือทำสิ่งผิดกฎหมายระวังตำรวจนะ ซื้อปืนยิงกันเพื่อเป็นที่หนึ่งครับผมนะหรือยิงซอมบี้แก้เบื่อต้องใช้เงิน money เพื่อแปรรูป คุณเลยต้องไปหาไปฝากเงินที่ ATM ว่าผมนะฮะ ต้องใช้เงิน money เพื่อแปรรูปอะ แปรรูปของหรืออะไรครับผมเนี่ย แอปเปิลเขียนโดยแอดมินนะผมเนี่ยก็ มาอ่านกันก่อนผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อคือรายละเอียด ทางไปสถานที่ต่างๆคุณผู้ชมครับ เขียนโดยแอดมินอีกแล้วซึ่งมันคืออะไรวะมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย มันก็เหมือนกันนี่หว่าคุณผู้ชมโอเค อันนี้คืออะไรฮะ รอแก้โอเคเดี๋ยวรอเขาแก้ก่อนนะฮะดู map เหรอจ๊ะอ๋อสามารถไปดูได้ในเว็บครับผมเนี่ยคุณผู้ชมก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฮะโอ้โหให้ตายเถอะซาร่าถ้าเกิดให้ผมไปทั้งหมดเนี่ยผมคงทำไม่ได้แน่ๆผมเพราะว่า map แม่งโคตรใหญ่เว้ยคุณผู้ชม ใหญ่แบบ เลยอ่ะคุณผู้ชมว่าผมต้องเซ็นเซอร์คำนี้ไว้เลยนะเพราะว่าแม่งใหญ่ นะครับจงเติมคำในช่องว่างนะครับผมคุณผู้ชมนะก็หลายๆคนคงรู้ดีผมว่าผมจะพูดคำว่าอะไรนะฮะคือมันใหญ่และมันกว้างจริงๆเว้ยคุณผู้ชม มันใหญ่มากเลยอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ shop นี้ขายอะไรผมเดี๋ยวขอมาดูกันนะว่า มันคือร้านขายอะไร ซึ่งใน map นี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแปรรูปมาจากการ map DayZ ป่ะวะใช่ป่ะ map WarZ DayZ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะผมไม่แน่ใจสักแต่ก็ คุณผู้ชมสามารถซื้อมาเพื่อขี่เป็นยานพาหนะได้นะครับผมคุณผู้ชมครับ อันนี้แบงค์บาทเบเบ ง่วงอีกแล้วแป๊บนึงโคตรง่วงเลยอันนี้ก็จะเป็นตู้ ATM นะคุณผู้ชมโอเคซึ่งในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปหาเงินนิดๆหน่อยๆก่อนนะฮะคุณผู้ชมเป็นการแนะนำวิธีการหาเงินนั่นเองครับผมนะฮะ ด้านในบ้านนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยขอขึ้นมาดูแป๊บนึงนะ ก็ไม่มีหาเหวอะไรเลยเว้ยไม่ได้เรื่องนะครับ แอดทำไมไม่ทำให้เลเวล warp มา spawn ปชชได้อะ ประชาชนใช่ไหม ในเราฉลาด นึกว่าเราจะเป็นคนโง่เนี่ยเราไม่มีทางนะผมก็มีสมองถึงมันจะเท่าเมล็ดถั่วก็เถอะเนาะโอเคนะครับร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายอาหารฮะ ต้องเข้าไปแวะดูก่อนโอเคสวัสดีครับ ขายเนื้อซอมบี้ ขายโกโก้ ขายแอปเปิ้ลอ๋อนี่คือร้านรับซื้อนะฮะคุณผู้ชม 10 RP ผมแล้วก็ขายถ่านนะผมนะฮะคุณผู้ชมตามนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปหาเงินกันฮะซึ่งเดี๋ยวนะ ส่วนแอปเปิลเนี่ยอยู่ประมาณ x -717 ฮะ717นี่ ต้องใกล้ spawn แล้วแน่ๆโอเค ด้านในนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ซื้อห้องพักรออัปเดตได้ผมก็ รอการอัปเดตก่อนนะผมเนี่ยสำหรับคนที่จะซื้อห้องพักไว้เก็บของอะไรเงี้ยก็ อดใจรอนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับโอเค อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสวนแอปเปิลนะ717 717 72 14หรือเปล่าไม่ใช่ครับผมทุยไม่ใช่ อย่าคิดว่ามันเป็นมุกครับผมคิดว่ามันเป็นเปลือกหอยนะฮะคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นสวนแอปเปิลนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บสวนแอปเปิลกันนะผมทุยเก็บแอปเปิลนี่ไม่ใช่เก็บสวนแอปเปิล อะไรนะอะไรนะอะไรนะยิงแม่งพี่กับกบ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 ยิงม้าโชว์ยิงม้าโชว์ยิงม้ายิงม้ายิงม้าจ้ายิงม้าจ้ายิงม้าจ้ายิงม้าโชว์จ้า baby จ๋าโอเคผมนะ717นี่สวนแอปเปิลต้องเป็นตรงนี้อย่างแน่นอนนะผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะเก็บแอปเปิลกันนะฮะคุณผู้ชม วิ่งมาเก็บเลยก็ สามารถเอาไปขายได้ลูกละ10 บาทฮะ จริงๆเรามีแอปเปิลแล้วเนี่ยเราก็เอาแอปเปิลลูกนี้ไปขายได้ไม่ใช่เหรอวะ น่าจะขายได้นะคุณผู้ชมครับ อ๋อ ไม่น่าใช่เรื่องยากก็ประมาณนี้ผมสำหรับการเก็บแอปเปิลนะผมก็มันเป็นอาชีพแรกที่แบบว่าเริ่มต้นได้ง่ายดายมากๆผมเนี่ยเพราะว่าอยู่ในเขต safe zone ด้วยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่า คุณผู้ชมก็สามารถยิงม้ากันเองได้เนาะอันนี้ผมเนี่ยแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำแอปเปิลไปขายต่อได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเลยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบริเวณใกล้ๆนี้นะคุณผู้ชม เหมืองถ่าน อันนี้ขายถ่านเดี๋ยวเราไปดูราคาขายถ่านดีกว่าว่า ราคาขายถ่านเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับผมเนี่ย X965 ครับผมโอเค X965 ต้องไปทางนี้แน่นอนนะผมโอเคซึ่งผมไม่มีม้าหาเหวเลยคุณผู้ชมครับ แม่งเลยจะเดินลำบากหน่อยนะเพราะว่าไอ้คนที่มันมีม้าเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่าผมมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม X9 เท่าไหร่วะ975ป่ะ975 965โอเค เราจะไปที่965กันนะฮะคุณผู้ชมครับ มุ่งหน้าไปที่ถนนหาเหวเลยก็ไม่รู้โอเคมั่ว นะ X965 เดี๋ยวก่อน965 965 965สวัสดีจ้าเบบี้จ้าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ965มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ หรือว่ามันอยู่ในเขต spawn ไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจแล้วฮะคุณผู้ชม ผมว่าอยู่ในเขต spawn แน่ๆเลยฮะร้านรับซื้อถ่านของเราโอเคคุณผู้ชม มันต้องอยู่ใน spawn แน่นอนบอกเลยนะฮะ แถวนี้หรือเปล่า965นี่เหรอ บ้านหลังนี้เหรอครับ ใช่หรือเปล่าฮะ ไปร้านซื้อถ่านใช่หรือไม่เอาไม่ใช่ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยหรือว่าอยู่ในบ้านหลังนี้ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ไปได้นะโอเค วิ่งไปดูก่อนครับโอเค เข้ามาเลย มีคนรับซื้อถ่านมาครับผมแต่ว่าไม่มีถ่านมาขายนะฮะมาดูราคาเฉยโอเค แล้วทางเข้าบ้านมันก็ไม่มีโถอีบ้าเอ้ยแล้วให้วนหาทำมะเขือเทศอะไรวะเนี่ย ผมนี่งงเลยนะฮะคุณผู้ชม และตรงนี้ก็ไม่มีไอ้ตะแก่ขายไอ้รับซื้อถ่านนะฮะไม่มี เลยนะฮะขี่ได้ปะโดแล้วโดแล้วไปแล้วจ้า โอ้โหวันนี้มันขโมยมาง่ายจริงๆเลยเนี่ยแหมสบายตัวแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปที่เมืองอะไรดีวะเนี่ย ไปไหนต่อดีวะ ไปเหมืองทองแล้วกันนะ X244 แม่งไกลชิบหายเลยเดี๋ยว <laughs> ผมบอกให้แอดมินพาดึงไปก่อนนะฮะเอาละเรามาถึงเหมืองแรกกันแล้วครับผมคุณผู้ชมครับผมนะฮะตามนี้เลยนะฮะก็สามารถมาฆ่าพวก ไม่ใช่มาฆ่าเดี๋ยวมาขุดไปขุดแร่กันได้โอเคคุณผู้ชมครับ ขุดแร่แป๊บหนึ่งนะฮะนี่โชะโชะซึ่ง มันยากเย็นอะไรขนาดนี้ มันยากเย็นอะไรขนาดนี้ ตีฐานตีฐานฮะตีไปตีไปตีไปเลยตีไปตีไปจะตายไหมตายแล้วโอเคเรียบร้อย นะครับผมโอเคฮะ แล้วก็ ให้แอดมินพาไปดูก่อนผมว่าราคาถ่านเนี่ยประมาณไหนผมนะซึ่งเหมืองเพชรกับเหมืองทองก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะแต่ว่ารูปแบบในเหมืองเนี่ยก็จะทำไม่เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วแต่ว่าเขาจะทำมายังไงนะฮะแต่ว่าการเก็บทองเก็บทองหรือว่าขุดทองขุดเพชรอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะอ๋อคือเราสามารถนำถ่านมาขายตรงนี้ได้ผมนี่ฮะ อันละกี่บาท อันละ100 RP โอ้โหเดี๋ยว อันนึงไม่ถึง100บาทนะผมก็ตกอันละ10 11บาท12บาทนะผมประมาณนี้ฮะประมาณ11บาทนะผมนะคุณผู้ชมนี่กว่าจะได้อันนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยต้องนำถ่านมาทั้งหมด9อันมาค้าผมนะก็เฉลี่ย อันละประมาณ11บาทนะฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งราคาแม่งเฉยมากๆโคตรน้อยนะสู้อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ลูกละ10บาทใช่ปะ นี่ผมลูกละ10บาทนะฮะก็ ขายแม่งเลยดีไหมเนี่ย ขายประมาณนี้พอผมเนี่ยเท่านี้พอ16อันเนี่ย20บาทแล้วกันฮะ อันนี้ได้เงินมาแล้ว20เอ้ยไม่ใช่200โอเคกัญชาต้นหนึ่งได้เท่าไหร่ผมก็เดี๋ยวเราไปเก็บกัญชาก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับโอเคพาไปฮะเอาละเราต้องมาแปรรูปถ่านก่อนตรงนี้ครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับเอ้ยนี่มันฟาร์มกัญชานี่หว่า อ้าวโอเคไปว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมก็สามารถเดินไป ไม่ใช่สามารถเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องเดินไปนี่ก่อนนะครับไปอะไรวะเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมต้องเดินไปแปรรูปกัญชาก่อนนะฮะคุณผู้ชม โอ้ตายหาแล้วทำไมมันโหดอะไรเยี่ยงนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วผมจะสู้ไหวได้ไงวะ What the fuck you cool you cool Oh my goodness เอาแล้วได้ชุดเกราะแล้วเอาแล้วแล้ว อันนี้เราใส่ไม่ได้เหรอวะ อ๋อคืออ๋อเราใส่แล้วเหรอยังไงครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเราใส่ไปแล้วผมโอเคแล้วก็ เดี๋ยวไปดู smoke weed every day นะผมเนี่ย smoke weed smoke weed every day โอเคสีเขียวนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปแปรรูปกัญชาด้วยผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปขายกันเนาะ ซึ่งมันเก็บยังไงวะเนี่ย จะบอกนะต้องตีพวกนี้ฮะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวจะลองตีมาดูฮะเอาวะล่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 ะฮะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะมาดิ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 ให้ลุมเลยให้ลุมเลยให้ลุมเลยมาดิมาดิมาดิมาฮะมาให้ลุมเลยฮะแต่ว่าเราตีมันไม่โดนแล้วโอเคกัญชา drop แล้วกัญชา drop แล้ว กางเกงเอวมึงสูงไปไหนเนี่ยโคตรสูงเลยฮะคุณผู้ชม เก่งเอวโคตรสูงเลยเอวโคตรสูงเอลซ่าปะเนี่ย เราตีมันไม่ค่อยโดนด้วยครับ มาเรียบร้อยกัญชา drop แล้วฮะประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปแปรรูปกันนะแป๊บหนึ่งครับผมโอเค ขอ smoke weed every day แป๊บหนึ่งฮะ smoke weed smoke weed every day ขอตีตัวนี้ก่อนครับ มา come on dude 1ที2ที3ที4ที5ที6ที7ที8 8เฮ้ย8คิวตรวจโอเคเรียบร้อยฮะ แล้วนี้กัญชาไม่ drop ด้วยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอเคมา come on dude come on dude จะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โดบยาไม่ได้ด้วยโดบยาไม่ได้โดบยาไม่ได้โอเควิ่งหนีไปก่อนครับผมวิ่งหนีไปก่อนนะวิ่งหนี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 ถามวิ่งหนีประชาชนช่วยด้วยช่วยด้วย เดี๋ยวเราพาไปแปรรูปแปรรูปที จะตายแล้วเนี่ยเอ้ยจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอเคมาสู้ได้แล้วเว้ยมียาแล้วเว้ยมียาแล้วเว้ยมาดิมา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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเออดีดีอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอเค พาไปแปรรูปทีผมนะพาไปเลยครับพาไปเลยฮะ พาวาร์ปทีนะจ๊ะ มาแล้วฮะถึงเขตที่เราจะต้องมาแปรรูปกัญชาแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้หิวมากๆวิ่งแทบไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคฮะ จ่ายเข้าโซนแปรรูปกัญชา10,000 บาท โอ้โห10,000เลยอะ แต่ว่าเราไม่มีเงินนะฮะคุณผู้ชม คนที่จ่ายเงินแล้วสามารถเข้าไปในโซนได้ตลอดเวลาครับ10,000ต้องเป็นกัญชาตากแห้งก่อนโอเคก็ แปรรูปเป็นกัญชาตากแห้งเลยครับโอเคประมาณนี้ครับ พาไปขายเลยฮะไปขายเลยพาไปขายเลยก็นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วผมที่ผมจะพามานะคุณผู้ชมก็ part นี้บอกแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งแบบจริงจังเลยนะแล้วก็จะรีวิวให้ละเอียดกว่านี้นะครับผมโอเคครับผมเรามาสู่กองโจรกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเคขายกัญชาผมนี่ฮะ อันละ2,000เลยเหรอ โอ้โหนี่ได้มา6,000แล้วเนี่ยแค่2-3 อันเองโอ้โหอันละพันสุดยอดอะไรอย่างงี้ฟันตำรวจโชว์เลยปะเนี่ยฟันโชว์เลยโอเคผมก็ สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอคลิปหน้าแล้วนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะลืมบอกไปว่านี้เป็น Minecraft เวอร์ชัน 1.8 ขึ้นไปนะจ้า baby จ๋าโอเคตั้งนานไม่บอกไปแล้วฮะ